วันวันนี้ได้กี่รางวัลแล้วคะตอนนี้
วันนี้ได้ได้สามรางวัลครับผม
เป็นอะไรบ้างเอ่ย
เป็นรางวัลแรกเป็น The Best Supportive ครับผมเป็นแบบว่ารางวัลนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมครับผม แล้วก็รางวัลที่สองเป็น The Best Cutie ครับผม
เอ้ย
รางวัลน่ารัก
น่ารัก
ครับผมแล้วก็ รางวัลสาม เมื่อกี้เลยเป็น Rising Star ครับผมแบบว่า
ขอบคุณค่ะ
นักแสดงหน้าใหม่
ทำไมเก่งจังเลยน้องเป็นที่รองเลยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของในวันนี้มาแบบสามรางวัล
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม ผม ผมผมผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะได้รางวัลแล้วก็แบบถ้าได้ก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะที่ขนาดนี้ครับผมก็ แบบพูดพูดไม่ถูกเลยบนเวทีเพราะแบบ ใช่ตื่นเต้นมาก
ขอบคุณครบทุกคนหรือยังบนเวที
น่าน่าจะยังครับผม
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะเออขาดใคร ช่วยยกมือ
เพราะเดี๋ยวผมผมไล่เลยก็ได้ครับผมขอบคุณ ขอบคุณ เขมจิราต้องรอด ขอบคุณพี่ออฟขอบคุณแบบว่า พี่พี่ทีมงานทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณแบบเพื่อนๆในเขมจิราต้องรอดทุกคนเลยพี่เติ้ล พี่เก่งน้ำปิงแล้วก็แบบพี่ๆนักแสดงคนอื่นด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆกรรมการขอบคุณพี่ๆแฟนคลับ ติดฝนทุกคนที่ช่วยกันโหวตแบบจนผมได้รางวัลทุกงานเลยครับผมก็ เป็นสามรางวัลที่แบบ มีค่าสำหรับผมมากๆ แล้วก็แบบผมผมจะเก็บอย่างดีแล้วก็จะตั้งโชว์สวยๆเลยครับผมเป็นสามรางวัลเดี่ยวแรกของผมเลยครับผมแบบว่าขึ้นไปยืนบนเวที คนเดียว ก็เหงานิดนึงแต่ว่าไม่เกี่ยวครับผม <laughs> นั่นแหละครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผม
จริงๆเรามีอยากขอบคุณตัวเองบ้างไหม เราได้ที่สามรางวัล
อืม
โอ้ยครับผมก็ขอบขอบคุณตัวเองด้วยครับผมที่แบบตั้งใจ แบบในทุกๆอย่างเลยครับผมแบบ ตั้งใจอ่านบทตั้งใจแบบ แบบตั้งใจพยายามทุกอย่างจนพาตัวเองมาได้ถึงจุดนี้ครับผมก็
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างแบบเราเหมือนแบบ ความพยายามของเรานะที่จะมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยจะร้องไห้ลูก
แล้วไม่ผมไม่ได้จะร้อง
ไม่ไม่ใช่ไม่ได้เฟิร์สนี่แม่จ้า
ตื่นเต้นอ่ะ อ่ะ โอ้โอ้
แม่จ้า
โอ้นะครับผม
จริงๆเป็นไงบ้างเราได้สามรางวัลมาด้วยตัวของเราเอง
โอ้จริงๆนี่แบบว่าตัวผมเองก็มีส่วนแต่ว่าแบบที่ที่ผมได้มาไม่ใช่เพราะว่าผมเองคนเดียวเพราะว่าแบบมีแบบพี่ๆทุกคนแบบคอย support ผมอยู่อะไรเงี้ยใช่ครับผมก็ นั่นแหละครับถ้าถ้าไม่มีทุกคนผมก็คงไม่ได้มารับรางวัลในวันนี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ
อืมเฟิร์สคิดว่าทำไมคนรักจะมีคนรักเรามากขนาดนี้ แล้ววันเนี้ย
ครับ นั่นน่ะสิครับ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงพอมีคนรักเรารักอยู่เยอะ
ก็ ดีใจครับผมแบบดีใจที่ ทุกคนชอบที่แบบ ผมเป็นผมแบบนี้ครับผมแล้วก็แบบดีใจที่แบบทุกคนเห็นความตั้งใจ แบบในการแบบ ทำผลงานออกมาของผมแบบไม่ว่าจะเป็นแบบการแบบแสดงซีรีส์หรือไม่งั้นก็แบบการร้องเพลงหรือแบบว่า ต่างๆแบบทุกอย่างเลยที่แบบผมตั้งใจทำมาแบบทุกคนได้เห็นก็ ดีใจมากๆครับผม
อืมแล้วรู้สึกไงหลายคนชื่นชอบในความที่เราเป็นตัวของตัวเราเอง
อืม
ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณที่แบบทุกคนชื่นชอบที่ผมเป็นแบบนี้แล้วก็นั่นแหละครับผมผมก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่าผมจะเป็นผมเวอร์ชั่นแบบนี้ที่เก่งขึ้นไปอีกผมจะพยายามแบบว่าจะพยายามแบบพูดพูดให้เก่งขึ้น ครับผมแบบถึงตอนนี้แบบผมผมจะแบบเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกแต่ว่าแบบก็อาจจะแบบเริ่มเริ่มพอพูดรู้เรื่องบ้างแล้วครับผม
เริ่มรู้เรื่อง
อะอย่าง อย่างนี้ปีใหม่ละเอออะไรที่มันได้ไปต่อจากปีที่แล้วอะไรที่ไม่ได้ไปต่อจากปีที่แล้วก่อน
ที่ไม่ได้ไปต่อเหรอครับ สิ่งไม่ดี แบบว่า โชคร้าย ครับผมสิ่งที่ได้ไปต่อก็ ที่พี่ติดผล แล้วก็
ได้ลองฟัง
อ่ะพี่เติ้ล ไม่อยู่หรือเปล่าไม่อยู่
อยากฟัง
ครับผมพี่เติ้ลนี่ก็ให้ไปแบบว่าพี่ๆใน Domundi ทุกคนเลยไปต่อด้วยกันครับผมแล้วก็ เงิน เงินก็ต้องไป ครับผม
พี่เฟิร์สอย่างวันนี้หนูได้แบบว่าเป็นแบบรางวัลเรื่องของการแสดงเนาะ
ครับ
ทีนี้แบบสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะคาดหวังก็คือรางวัลของแบบเรื่องของเพลง
อ๋อใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะปีนี้คาดหวังยังไงบ้าง
ก็ ก็จริงๆก็ผมก็มีเพลงมาประมาณสองสามเพลงแล้วครับผมก็ ก็อยากอยากมีชื่อเข้าชิงในในงานประกาศรางวัลผลงานเพลงบ้างครับผมก็หวังหวังว่าพี่ๆทุกคนจะ ชื่นชอบผลงานเพลงของผมด้วยนะครับผมฝากด้วยครับผมทั้งเพลงเริ่มใหม่อีกครั้ง First Love แล้วก็ จากฝันครับผม มีเพลงคู่กับพี่ต้นด้วยช่วยแกล้งไม่ได้แกล้งชอบจากนี้จะไม่ปล่อยมือครับผมฝากด้วยครับ
ก็เดี๋ยวรอให้แฟนๆน่าจะแบบว่าเป็นกำลังใจให้เฟิร์สในแบบหลายๆอย่าง
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณนะคะยินดีด้วยนะคะลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
insert ได้ insert จ้า